อ๋อ นี่ครับ ตัวลาน ครูราญเสียงจริงครับ สวัสดีครับเนี่ย หมัดสากเหล็กนะครับเนี่ย ตัวแทนยังไม่มีครับ มีหนึ่งเดียวครับ ในประเทศไทยตอนนี้ สากเหล็ก มีคนเดียว มีหนึ่งเดียว มีคนเดียว ไม่มีตัวแทนเลยครับเนี่ย สากเหล็กไม่มีตัวแทนเลย ครูราญต้องการหาครูแทนอยู่ ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนครูราญก็มาที่ค่ายนะครับ <laughs> ครูหมูมาเตะใกล้เลยครูหมู <laughs> เสียว เนี่ยครับ ใครอยากเป็นสากเหล็ก 2 เป็นตำนานของครูราญ ตัวแทนครูราญก็มาสมัครเรียนได้นะครับ ที่สายไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ ครับ นี่ครับ มาถามครูราญหน่อย ครูราญมีมวยว่า คิดจะสร้างมวยเป็นของตัวเองว่าเดี๋ยวครูราญเนี่ย ฮะ สากเหล็ก 2 ไหน
สร้างอะไร สร้างหนี้สร้างสิน
ฮะ คนอื่นเขามีมวยหมดแล้ว ครูราญยังไม่มีมวยประจำค่ายเลย ประจำตัวเลยเนี่ย
ไม่เอา
ฮะ ตำนานสากเหล็ก 2 ไม่มีเหรอ
อยู่ตัวไง
ฮะ
ไผ่สีทองอ่ะ
ไผ่สีทอง
สำราญศักดิ์
ศิษย์สำราญศักดิ์เหรอ
ไปไหนล่ะ
ฮะ ไผ่สีทอง
หลับ หลับ
หลับ หลับ หลับ
โยงมา โยงมา
นี่ครับ ครูราญ ครูราญเขาก็จะมีมวยครับ ไผ่สีทอง ศิษย์สำราญศักดิ์
ไปเรื่อย
สากเหล็ก 2
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แก่ตัวแล้ว
แก่ตัวก็ถ่ายทอดวิชาให้ลูกๆหลานๆหน่อยเด้
กลัวเขาจะไม่สู้
ให้ ก็เอาตัวสู้ๆ เดี๋ยวส่องกล้องหน่อย ส่องกล้องหน่อย ตัวไหนมีแววเป็นตัวแทนเราหน่อยเด้ ฮะ ดูมีแวว เอ้า ตัวนี้ อ้าว ครูราญจองนะ ตัวนี้ ก็จะให้ครูราญ
หาไม่เจอแล้ว มันขี้เกียจ
ยังไม่มีใช่ป่ะ แสดงว่าทั่วประเทศตอนนี้บ่มีแล้ว มีผู้เดียวในประเทศไทย
แม่น
หมัดสากเหล็กนี่มีผู้เดียว บ่มีผู้ที่สองเลยเนาะ แม่นบ่ บ่ ไอ้ตำนานหมัดสากเหล็กนี่บ่มีผู้ที่สองเลยผมว่า ฮะ มีบ่ ผมบ่เคยได้ยินคือกันเด้ คือว่า
มี แต่เคย มี เคยตั้งชื่ออยู่ แต่ว่ามัน
บ่แม่น บ่ ผมบ่เคย คือจั่งพวกที่ว่าหนักๆ ก็คือจั่งสมัยหลักหินกะ ไอ้หมัดหยังกะ หมัดพญายม
หมัดพญายม
เออ หมัดพวกหลักหิน แล้วก็พวกใดอีก
ฉายา ฉายา
เออ บ่ สายสากเหล็กบ่มีเลย บ่มีเลย สากเหล็ก 2 แต่สามารถ 2 นี่มี สามารถ 3 มี ก้องธรณีมีบ่ บ่มี ก้องธรณี 2 มีอยู่มั้ง แต่หมัดสากเหล็กบ่มี เออ แต่สามารถ 2 มีอยู่ แต่หมัดสากเหล็กไม่มีครับ นี่ครับ เป็นตำนานจริงๆ ครับ หมัดสากเหล็ก สำราญศักดิ์ เมืองสุรินทร์เนี่ยครับ ครูราญ เนี่ยพบหาได้นะครับ ที่สามารถพิรุณยิมครับ ซอยสายไหม 31 กทม. ครับ แต่ตอนนี้ใครอยากจะมาเป็นตำนานคนที่สองของหมัดสากเหล็กก็มาสมัครกับครูราญได้นะครับเนี่ย ถ้าคิดว่าใครหมัดหนักทั้งซ้ายและขวา ขวาตายซ้ายสลบ เออ จะเป็นตัวแทนสากเหล็ก 2 นี่มาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ครูราญยังรับสมัครอยู่ เพราะไม่มี ตอนนี้ยังไม่มี ครูราญเป็นตำนานอยู่คนเดียว หมัดสากเหล็ก <laughs> นี่แหละครับ หมัดสากเหล็กตัวจริงครับ